สวัสดีครับ ผมอยากชวนคุณ ฟังธรรมะบทนี้ให้จบ เพื่อคืนความสงบให้หัวใจ และเรียนรู้วิธีดับเวรด้วยสติและปัญญาจริงๆ เชิญรับฟังได้เลยครับ พุทธานุภาพแห่งปัญญา ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้น มีประโยคหนึ่งที่ลึกซึ้งและเป็นอมตะ เป็นหลักธรรมที่ยังใช้ได้กับชีวิตทุกยุคทุกสมัย นั่นคือคำว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ฟังดูเหมือนเรียบง่าย แต่ความจริงแล้ว เป็นปัญญาที่ต้องอาศัยความเข้าใจ ความกล้าหาญภายใน และการฝึกใจอย่างมาก เพราะเมื่อเกิดเวรเกิดกรรม ความโกรธ ความเจ็บปวด ความอยากเอาคืน มักจะลุกขึ้นมาในใจของเราแบบไม่ต้องเชื้อเชิญ แต่พระพุทธองค์กลับตรัสว่า สิ่งที่จะดับเวรได้ ไม่ใช่การตอบโต้ แต่คือการไม่ตอบโต้นั่นเอง 1. ความจริงของเวรคืออะไร เวรไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่คือการผูกใจเราไว้กับความแค้น การจำฝังใจว่า เขาทำกับเราแบบนี้ เราก็ต้องทำกลับ ความคิดแบบนี้ทำให้จิตเกิดไฟ ไฟโกรธ เผาใจเรา ไฟอาฆาต เผาชีวิต ไฟริษยา เผาความสุขของเราและคนรอบตัว เมื่อเราโต้กลับ แม้เราจะคิดว่าชนะ แต่จริงๆ แล้ว เรากำลังผูกเวรชุดใหม่เพิ่มขึ้นอีก พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า เวรจะไม่มีวันจบลงด้วยการเอาคืน เพราะเมื่อเราทำเขา เขาก็ทำกลับ เมื่อเขาทำกลับ เราก็อยากทำอีก สุดท้าย เวรก็ยืดยาวไม่รู้จบ เหมือนไฟที่เติมเชื้อเพลิงอยู่ตลอดเวลา 2. การไม่จองเวรไม่ได้แปลว่าแพ้ หลายคนเข้าใจผิดว่า ไม่ตอบโต้ คือความอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้ว เป็นพลังภายในที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่ง การตอบโต้ด้วยโทสะเป็นเรื่องง่าย แต่การระงับใจไม่ให้ร้อนตาม เป็นความกล้าหาญของผู้มีสติและปัญญา การไม่จองเวรไม่ใช่การปล่อยให้เขาทำร้ายเรา แต่คือ เลือกไม่ให้ความโกรธมาควบคุมใจ ไม่ยอมให้ตัวเองตกต่ำลงไปเท่ากับความมืดในใจของใคร ตัดวงจรเวรที่กำลังลามเหมือนไฟลุกขึ้น ผู้ที่ระงับเวรได้คือผู้มีความเข้มแข็งกว่า เพราะเขาชนะใจของตัวเอง 3. เวรที่เราพบในชีวิต ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ในชีวิตประจำวัน เราอาจพบเรื่องที่ทำให้รู้สึกคับแค้นได้เสมอ เช่น คนติ คนด่า คนใส่ร้าย ญาติพี่น้องมีปัญหากัน เพื่อนร่วมงานแกล้ง คนที่ทำให้เราผิดหวัง หรือหักหลัง คนที่ทำกับเราไม่ดี ทั้งๆที่เราไม่เคยคิดร้ายกับเขา แต่ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเราตอบโต้ เราจะได้ความสุขจริงหรือ หรือจริงๆ แล้ว เราแบกทุกข์เพิ่มขึ้นอีก หลายครั้ง การแก้แค้นไม่เคยทำให้ใจสงบ มีแต่ทำให้จิตหมกมุ่น พูดถึงแล้วก็เจ็บ คิดถึงแล้วก็ทุกข์ แต่ถ้าเราวาง ทุกอย่างก็ดับลงตรงนั้น เหมือนจุดไฟใส่กองฟืนที่ไม่มีเชื้อเพลิง มันก็ลุกขึ้นไม่ได้ 4. ทำไมการไม่จองเวรจึงหยุดความทุกข์ได้จริง เพราะในขณะที่เราหยุดตอบโต้ เรากำลังหยุดสร้างกรรมใหม่ ไม่สร้างความเจ็บปวดกลับไป ไม่โยนเวรให้เขาแบกต่อ ไม่ผูกปมกรรมเพิ่ม ตัด วงจรไฟในใจ เมื่อเราไม่สานต่อ เวรชุดนั้นก็หายไปทีละน้อย เหมือนหยุดเติมน้ำมันลงบนไฟ คืนอิสรภาพให้หัวใจตัวเอง เราไม่ต้องหอบความโกรธติดตัว ไม่ต้องคิดแก้แค้น ไม่ต้องอยู่กับความเจ็บแบบเดิมซ้ำๆ 5. การให้อภัยคือ การปล่อยตัวเองเป็นอิสระ แท้จริงแล้ว เวลาที่เราโกรธ เราจะทุกข์ก่อนเขาเสมอ เวลาที่เราอาฆาต เราก็เป็นคนที่โดนไฟในใจเผาก่อน การให้อภัย ไม่ใช่บอกว่าเขาทำถูก แต่คือบอกว่า เราเลือกที่จะไม่ให้เรื่องนั้นทำลายจิตใจเราอีก ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาคู่ควร แต่เพราะหัวใจเราคู่ควรกับความสุขและความสงบมากกว่า ยกตัวอย่างเรื่องราวง่ายๆ ที่เกิดขึ้นจริง เคยมีคนพูดแรงๆ ทำให้เราเจ็บ เราเก็บเอามาคิดทั้งวันทั้งคืน แต่เขาอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำ สุดท้ายคนที่ทุกข์คือเรา แต่ถ้าวันหนึ่ง เราบอกตัวเองว่า ช่างเขาเถอะ เขาพูดเพราะอารมณ์ ไม่ใช่เพราะเราไม่ดี ใจเราจะโล่งเบาในทันที ความสงบเกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่เกิดจากการเอาชนะ วิธีฝึกไม่จองเวรในชีวิตจริง 1. หยุดทันทีเมื่อใจเริ่มร้อน รู้ตัวว่าโกรธแล้วหยุด ไม่พูด ไม่ทำ เพราะจะยิ่งพลาด 2. ถอยออกมาหนึ่งก้าวเสมอ ถอยออกมาจากสถานการณ์ ถอยออกมาจากอารมณ์ เพื่อให้มีพื้นที่ให้สติทำงาน 3. มองด้วยใจเป็นกลาง เขาทำเพราะเขาโกรธ เขาเครียด เขาไม่เข้าใจ ไม่ใช่เพราะเราต้องเป็นศัตรูของเขาเสมอไป 4. ให้อภัยให้เป็นนิสัย ฝึกปล่อยเล็กๆ ก่อน ปล่อยเรื่องที่ไม่จำเป็น จนกลายเป็นจิตที่ให้อภัยได้ง่าย 5. ย้ำที่ใจว่า เวรไม่มีวันชนะเวร เตือนตัวเองแบบที่พระองค์ตรัส ให้ธรรมะคอยคุ้มครองจิตเรา ผลลัพธ์ของการไม่จองเวร ผู้ที่ปล่อยวางเวรได้ จะได้สามสิ่งสำคัญในชีวิต 1. ใจสงบภายใน ไม่มีอะไรเผาใจ ไม่มีอะไรคอยตามรังควาน 2. ชีวิตเบาและดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีพลังทำสิ่งดีมากขึ้น 3. กรรมใหม่เป็นกรรมดี เพราะเราไม่กระทำสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเจ็บ ส่งผลให้ชีวิตเราราบรื่นขึ้นเรื่อยๆ เวรไม่เคยดับด้วยเวร เหมือนน้ำไม่เคยดับไฟด้วยน้ำมัน แต่เวรจะดับด้วยใจที่วาง ใจที่ให้อภัย ใจที่ไม่ตอบโต้ นี่คือปัญญาที่พระองค์ทรงชี้นำ เมื่อเราไม่จองเวร เรากำลังหยุดทุกข์ของตัวเอง หยุดไฟในใจ และเริ่มต้นสร้างความสงบที่แท้จริง ท้ายที่สุด ขอให้คำสอนนี้อยู่ในใจคุณในทุกสถานการณ์ ในเวลาที่โกรธ เวลาที่เจ็บใจ หรือเวลาที่รู้สึกว่าอยากเอาคืน ให้ระลึกว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ให้ใจเรานำหน้าอารมณ์ ให้สตินำหน้าโทสะ และให้ปัญญานำพาชีวิตไปสู่ความสงบในทุกวันครับ